ชัยวัฒน์ชนธรรมนัสอย่าให้สปก.ยึดป่าเขาใหญ่ออกเอกสารให้กลุ่มทุน
ครับ อ่าผู้ใหญ่เชิญครับอ่าถามผู้ใหญ่บ้านเลย
ผู้ใหญ่ว่าไง ผู้ใหญ่ว่าไงครับ
อ่าผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่มูลเหตุ
ลดลดดีกรีลงหน่อย
อ๋อครับครับท่านครับ
นะ ไอเราเป็นเจ้าที่ของรัฐ ผมเป็นเจ้ากระทรวง
ครับท่านครับ ผมขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนะครับ
ครับเชิญครับ
ผมมีหนังสือคัดค้านการปักหมุด เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับแล้วพอสิบสามพฤศจิกายนนะครับออกโฉนดแปลงนี้มาเดี๋ยวผมพาท่านไปดูแปลงมีโฉนดข้างหน้านะครับที่แปลงบุกรุกนะครับออกมาสิบสิบสามพฤศจิกา
ทำไมคุณไม่ไม่มาคุยกันไปในหน่วยงานราชการ
ผมโทรหาท่านครับโทรหาท่านสปกครับผมก็คุยกับท่านแล้วครับ
ไม่ใช่คุณตัดสินใจเองไม่ได้ต้องเจ้ากระทรวงโน่นเขานั่งคุยกัน มันเป็นระหว่างปลัดกับปลัดคุยกัน หรืออธิบดีกับเลขาสปกต้องคุยกันคุณคุณเป็นเจ้าที่แต่ละจังหวัดคุณตัดสินใจเองไม่ได้ เขาก็มีคณะกรรมการไปรูปจังหวัดเขาก็มีคณะกรรมการป่าไม้หรืออุทยานจังหวัดถูกต้องไหม ต้องมานั่งคุยกันอย่าทะเลาะกันเอง เรื่องนี้ผมจะตั้งกรรมการสอบสวน ใครผิดก็ว่าตามผิดใครถูกก็ว่าตามถูก หากสปกผิดสปกก็ต้องถูกลงโทษ อุทยานผิดอุทยานก็ต้องโดน
สำนักอุทยานแห่งชาติได้รายงานข้อมูลดังกล่าวให้ปปช.ทราบและพิจารณาดำเนินการตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดในการดำเนินการรังวัดและกำหนดรูปแปลง สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ในเว็บไซต์ของสำนักจัดการแผนที่และสารบบที่ดินหรือสผส.การฝังหลักหมุด สปก.และออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือ สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วและยืนยันว่าบุคคลตามรายชื่อดังกล่าวไม่ใช่ราษฎรที่อยู่อาศัยหรือเป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ในบริเวณท้องที่บ้านเหวปลากั้งและพื้นที่ดังกล่าวมีสภาพเป็นป่าสมบูรณ์อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งมีแนวถนนป่าไม้ลำลองเป็นแนวเขตอย่างชัดเจนและไม่มีบุคคลใดเข้าครอบครองทำประโยชน์มาก่อนแต่อย่างใดชัยวัฒน์เดือดสำนึกหายไปไหนป่าสมบูรณ์เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ถูกเอกสาร สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง บุกรุก สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไร่
ไม่ไม่เป็นไรครับ ผม อยากมีเรื่องนะ จริงแล้วผมอยากมีเรื่องจริงพูดตรง เพราะวันนี้ไม่จบครับถ้าทำแบบนี้เคยตัวครับ ลูกน้องผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดูแลรักษาป่ามันเสี่ยงกับตายอยู่แล้วแต่มาเจอกระบวนการของรัฐทำแบบนี้ไม่ได้ กระบวนการนี้ไม่ใช่เล็กนะครับมีมากกว่าท่านที่ท่านประธานจะพูดถึง นะครับคนคนเดียวทำไม่ได้ครับ แล้วไม่ใช่คนคนคนกลุ่มเดียวทำได้ด้วยนะครับมีมากกว่าคนมากกว่าสองกลุ่มสามกลุ่ม มากเกินไปครับไม่ได้ครับผมว่าไงก็ว่าครับจะแจ้งความผมกลับว่าผมลักทรัพย์ท่านเอาเลยครับแต่วันนี้ผมแจ้งความดำเนินคดีแล้วหลักทุกหลัก ผมผมยินดีที่จะไป ไปสู้กับท่านในศาลแต่ท่านก็ต้องเอาแบบนี้แล้วครับวันนี้ไม่หยุดครับ ผมต้องเรียนท่านประธานว่า มันมันไม่ไหวแล้วอ่ะถ้าทำกันแบบนี้นะครับผมว่าทุกคนก็มีหน้าที่ต้องปกป้องทุกคนอยู่ตามพรบอุทยาน แต่จะอ้างว่ามันไม่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวรสามารถดำเนินการได้ไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นป่าเนี่ยท่านจะเอาใครไปอยู่ในป่าก็ไม่ได้ จะอยู่ในพื้นที่ที่ท่านจะขีดเขตว่าเป็นสปกมาก่อนก็ไม่ได้ถ้ามันเป็นพื้นที่ป่า ต้องมีสำนึกครับ จะมาบอกว่าเป็นป่าสงวนเท่านั้นที่จะต้องผ่านมติอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับ สำนึกเท่านั้นนะครับที่ว่าท่านต้องคิดนะครับ เป็นป่าดีๆนะครับจะเป็นป่าถาวรป่าไม้ถาวรป่าสองสี่แปดสี่ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาใครไปอยู่ในป่า ถูกไหมครับ
สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนได้ร้องต่ออรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปมการตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยตนยืนยันว่าเป็นขบวนการยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐโดยเจตนาโดยนายชัยวัฒน์ระบุว่าการดำเนินการตามนโยบายและข้อสั่งการของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้ประชาชนทำกินได้อย่างมั่นคงสนับสนุนการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ป่าโดยให้ทำความเข้าใจกับชุมชนไม่ให้กระทบกับวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของชุมชนดั้งเดิมรวมถึงการป้องกันดูแลพื้นที่ป่าอนุรักษ์ไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่เพิ่มเติมโดยเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ตรวจยึดพื้นที่บุกรุกแผ้วถางป่าปรับพื้นที่ทำการปลูกต้นมะม่วงทำการตรวจยึดพื้นที่และตรวจพบหลักหมุด สปก.จำนวน สาม หมุดในพื้นที่และเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะเจ้าหน้าที่ได้รับสัญญาณภาพจากกล้อง เอ็น แคป ที่ติดตั้งไว้พบผู้กระทำผิดจำนวน ห้า รายกำลังรดน้ำต้นมะม่วงจึงได้เข้าทำการจับกุมพร้อมทั้งตรวจยึดรถยนต์จำนวนหนึ่งคันส่งดำเนินคดีเพิ่มเติมจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าในเว็บไซต์ของสำนักจัดการแผนที่และสารบบที่ดินมีการกำหนดพื้นที่สำหรับการปฏิรูปที่ดินเข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จำนวน สองพั เก้าร้อยสามสิบสาม ไร่ และมีการกำหนดรูปแปลงเพื่อออกเอกสาร ส.ป.ก.สี่ศูนย์หนึ่ง จำนวน สี่สิบสอง แปลง เนื้อที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ และจากการตรวจสอบข้อมูลรายชื่อบุคคลผู้ได้รับคัดเลือกให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน ส.ป.ก.สี่ศูนย์หนึ่ง พบว่าไม่ใช่ผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ซึ่งไม่เข้าข่ายการเป็นเกษตรกร ต่อมานายกิติศักดิ์พรหมพินิจผู้ใหญ่บ้านเหวปลากั้ง หมู่ที่สิบ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พร้อมลูกเขย แจ้งว่า ส.ป.ก.จังหวัดนครราชสีมา ออกประกาศรายชื่อการคัดเลือกเกษตรกรให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน จำนวนสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสามรายสามแปลง เนื้อที่ประมาณเจ็ดสิบสามไร่ ปรากฏรายชื่อได้แก่หนึ่งนางสาวกมลรัตน์คำชมพู สอง นางเพียงตะวันเผ่าจันทึกและสามนายพนวัฒน์สิริธนทิพย์ชัยกูล มาเพื่อให้ตนปิดประกาศ หากผู้ใดประสงค์คัดค้านให้ยื่นคำร้องที่ ส.ป.ก.นครราชสีมา ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันประกาศเป็นต้นไป และครั้งที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าราย ห้า แปลง เนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ไร่ ปรากฏรายชื่อได้แก่ หนึ่ง นางสาวกมลรัตน์คำชมพู สอง นางเพียงตะวันเผ่าจันทึก สาม นายนพวัฒน์สิริธนทิพย์ชัยกูล สี่ นายกฤษณะเล้งวิลาศ และ ห้า นายสสิไกรวีกุลจิราช โดยในครั้งที่สองตนก็ไม่ได้รับหนังสือจาก ส.ป.ก.จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตามประกาศดังกล่าวทั้งสองครั้งดังกล่าว ไม่ได้ระบุตำแหน่งที่ตั้งของแปลง พร้อมทั้งให้ข้อมูลและยืนยันว่า บุคคลตามรายชื่อดังกล่าวไม่ใช่ราษฎรที่อยู่อาศัย หรือเป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ในบริเวณท้องที่บ้านเหวป่ากั้ง และพื้นที่ดังกล่าวมีสภาพเป็นป่าสมบูรณ์ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีแนวถนนป่าไม้ลำลองเป็นแนวเขตอย่างชัดเจน และไม่มีบุคคลใดเข้าครอบครองทำประโยชน์มาก่อนแต่อย่างใด สำนักอุทยานแห่งชาติได้รายงานข้อมูลดังกล่าวให้ปปช.ทราบ และพิจารณาดำเนินการตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด ในการดำเนินการรังวัดและกำหนดรูปแปลง ส.ป.ก.สี่ศูนย์หนึ่ง ในเว็บไซต์ของสำนักจัดการแผนที่และสารบบที่ดิน หรือ สผส.การฝังหลักหมุด ส.ป.ก.และออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือ ส.ป.ก.สี่ศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ เก้านาฬิกา คณะพนักงานเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำโดยนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาตินายธานนท์โสพิชชาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งนายพนัชกรโพธิบัณฑิตผู้อำนวยการส่วนยุทธการด้านป้องกันและปราบปรามนายมงคลชัยภักดีหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่านายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมกับนายกิติศักดิ์พรหมพินิจผู้ใหญ่บ้านเหวปลากั้งหมู่ที่สิบตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่ตรวจพบการบุกรุกแผ้วถางที่ดินโดยอ้างเอกสารสิทธิ์ ส.ป.ก. สี่ ศูนย์ หนึ่ง และพบการฝังหลักหมุด ส.ป.ก. สี่ ศูนย์ หนึ่ง จำนวนมากภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีสภาพป่าดิบแล้งอุดมสมบูรณ์และพบร่องรอยการใช้ประโยชน์ของสัตว์ป่าเช่นเก้งช้างกระทิงเป็นต้นโดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ติดกับถนนป่าไม้ลำลองซึ่งเป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติในท้องที่บ้านเหวปลากั้งหมู่ที่สิบตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาคณะเจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันรื้อถอนหลักหมุดเขต ส.ป.ก.ที่ตรวจพบทั้งสิ้นรวมจำนวน ยี่สิบเจ็ด หมุดนำส่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาจำนวนหนึ่งหมุดและนำส่งพนักงานสอบสวนจำนวนหนึ่งหมุดเสาหลักเขตจำนวนห้าต้นรื้อถอนต้นมะม่วงที่ปลูกเพื่อยึดครองพื้นที่จำนวน ยี่สิบ ต้นและรื้อถอนป้ายประกาศที่แสดงการได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวนหนึ่งป้ายพร้อมจัดทำบันทึกการตรวจสอบตรวจยึดเพิ่มเติมเพื่อแจ้งความกล่าวโทษผู้กระทำผิดและร้องขอให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีนายอัครเดชเรียนหินปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาผู้ลงนามในหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือ ส.ป.ก. สี่ ศูนย์ หนึ่ง นายวัฒวีวิเลิศรำผู้เขียนแผนที่ ส.ป.ก. สี่ ศูนย์ หนึ่ง และนางปรียาพรเพิ่มแสงสุกุลผู้ตรวจเอกสารรับรองสิทธิ ส.ป.ก. สี่ ศูนย์ หนึ่ง และหรือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่สนับสนุนให้เกิดการกระทำผิดโดยพฤติการของผู้กระทำผิดคณะพนักงานเจ้าหน้าที่เห็นว่าเป็นการกระทำเป็นขบวนการสนับสนุนเกี่ยวข้องกันเพื่อออกเอกสาร ส.ป.ก. สี่ ศูนย์ หนึ่ง โดยมิชอบในเขตป่าอนุรักษ์โดยมีการแบ่งหน้าที่กันจึงได้จัดทำบันทึกส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสืบสวนสอบสวนและนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาได้เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าจังหวัดนครราชสีมาหรือคปปจนมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา มีนายวิจิตรกิจวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในการประชุม โดยมีวาระการประชุมเพื่อพิจารณาในวาระที่ ห้าจุดหนึ่ง การตรวจพบหลักหมุดสปก.ปักฝังในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ท้องที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นายชัยยาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้รายงานการตรวจพบ การฝังหลักหมุดและออกเอกสารสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บริเวณบ้านเหวปลากั้ง หมู่ที่สิบ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และนายชัยวัฒน์ ผอ.สอช ได้รายงานต่อที่ประชุมว่า ในกรณีดังกล่าว สำนักอุทยานแห่งชาติได้รายงานข้อมูลให้ปปช.ทราบและพิจารณาแล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในวันนี้คณะเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันตรวจสอบตรวจยึดพื้นที่ในบริเวณดังกล่าวเพิ่มเติม เพื่อนำส่งพนักงานสอบสวน พร้อมทั้งได้จัดทำหนังสือรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีการออกเอกสารสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ต่อไป โดยผู้แทนปฏิรูปที่ดินยืนยันว่าการออกเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ดังกล่าวอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่งสามารถดำเนินการได้ และในที่ประชุมมีมติร่วมกันว่าให้สปก.จังหวัดนครราชสีมาหยุดกระทำการใดๆในบริเวณพื้นที่พิพาทและให้ดำเนินการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อหาข้อยุติร่วมกัน นายชัยวัฒน์กล่าวว่าตนขอฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรหรือผู้บริหารของกระทรวงว่าตามนโยบายการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดหากเป็นเกษตรกรผู้ที่ได้ทำกินและประกอบอาชีพเกษตรกรจริงก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดแต่หากเป็นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ซึ่งมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาการอยู่อาศัยทำกินของราษฎรตามพรบอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ และพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อยู่แล้วตามเงื่อนไขที่กรมกำหนดแต่ในขณะนี้กลับพบการออกผังแปลงสปก.ภายในเขตป่าอนุรักษ์ที่มีสภาพป่าสมบูรณ์ไม่มีบุคคลใดเข้าไปใช้ประโยชน์และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าในหลายพื้นที่จึงขอให้ผู้บริหารของทั้งกระทรวงเกษตรและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กำหนดนโยบายในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ให้ชัดเจนในประเด็นการประกาศกำหนดเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์และการกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินโดยในเรื่องนี้อาจมองได้สองมุมคือการเข้าใจกันผิดพลาดหรือเป็นการกระทำโดยทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐเองในการออกเอกสารสปก.ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ซึ่งมีสภาพเป็นป่าสมบูรณ์ทั้งนี้ขอให้ผู้บริหารกระทรวงเกษตรได้ตรวจสอบการดำเนินงานของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาที่ดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ ศูนย์หนึ่ง ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ว่าเป็นการกระทำโดยทุจริตของเจ้าหน้าที่หรือไม่ สืบจากข่าวรายงาน
ต้องให้ชัดนะครับ ถ้าท่านจะมาบอกว่าเป็นพื้นที่เป็นเขตป่าสงวนต้องผ่านมติต้องมีคณะกรรมการบุกรุกไม่ใช่ครับ
มี ขออนุญาตครับมีมีที่ผมนำเรียน
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ต้องมีสำนึกครับว่ามันเป็นป่าธรรมชาติซึ่งเป็นป่าล้วนๆท่านไม่ได้เข้าไปสแกนพื้นที่เลยเข้าไปป่าปรับโดยให้ใครป่าก็ไม่รู้ท่านลองสอบสวน